ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ครับ ก้อยที่หนึ่งแล้ว หนึ่งใส่มะเขือเอาน้ำตาลใส่แล้ว มะพร้าวครับ หน่วยนี้พาแล้วว่าท่านขูดอันที่ขูดแล้วอยู่ในหม้อครับนี่ ขูดได้ยังครับคนหอพระห้วยหน้าหนึ่งก้อยครับ ลงไปมันแสบครับมีรสชาติมันๆขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ หนึ่งก้อยใส่มะพร้าวใส่มะเขือครับนี่ครับ เป็นตากินบ่ครับ นะครับผู้ใดเห็นแล้วน้ำลายไหลน้ำบ่ กินหนึ่งก้อยครับเอ็นหนึ่งก้อยกิน แซ่บแซ่บครับแซ่บแซ่บอีหลีได้ครับหนึ่งก้อย ผู้ใดกินแล้วที่ติดใจหนึ่งก้อยใส่มะเขือ ใส่มะพร้าวอ่อนขูดลงไปน้ำครับนี่ครับ จับอยู่ในกระดำแม่งนี่ หนึ่งก้อยด้วยครับ หนึ่งก้อยใส่มะเขือ เฮ็ดหนึ่งก้อยกินดีครับนี่ เห็นบ่ครับอยู่ในกระมังหลายๆเนี่ย สุกแล้วครับเดี๋ยวก็ที่ขูดมะพร้าว น้ำตาลห้อยใส่ครับก็กินได้แล้วครับ หนึ่งใช้เวลาหนึ่งโดนพอดีหนึ่งตอนหนึ่งพอได้ ถ่ายเบิ้งก็เลยมาเบิ้งตอนนี้ครับเละๆแล้วครับนี่หนึ่งก้อย นะครับ บ้านเรารอหนึ่งก้อยกินอีกรอบหนึ่งครับ ติดใจครับ เฮ็ดหนึ่งก้อยกินอีกรอบหนึ่งครับนี่เป็นยังไงครับนี่มาเบิ้งครับ ได้กินดีๆครับเห็นบ่ครับเนี่ย หนึ่งก้อยหนึ่งก้อย น้ำตาลใส่ครับ ไว้น้ำตาลลงไป ผู้ใดอยากเป็นเบาหวานก็ใส่หลายๆผู้ใดเบาหวานแล้วก็ใส่หน่อยๆครับ ครับเดี๋ยวจะมาคนเอาไว้ลงไป เป็นได้ครับจะกินบ่หนึ่งก้อยอ่อนๆมาเด้อผู้ใดอยากกินหนึ่งก้อยเย็น แซ่บๆครับหนึ่งก้อยอ่อนๆคนน้ำตาลลงไปแล้วเอาน้ำตาลไปย้อนลงไป ตามใจชอบครับผู้ใดมักหวานมักบ่หวาน สามารถเฮ็ดเองได้อยากกินแบบไหนกินแบบนั้นได้ครับหนึ่งก้อย ครับนั่นคนครับ ไอ้น้ำตาลมันเข้ากับก้อยที่หนึ่งครับ เข้ากับก้อยเข้ากับมะเขือที่หนึ่งครับน้ำตาล ก็ลงไปจนให้เป็นขวดมะพร้าวห้อยลงไปเป็นอันว่าเรียบร้อย พร้อมที่จะตักใส่จานไปกินได้แล้วครับ เป็นอาหารอย่างดีครับ อาหารแบบบ้านๆครับภูมิปัญญาครับหาจากโคกจากป่ามาครับหนึ่งก้อย อืมครับ มะพร้าวครับซื้อมะพร้าวมาตลาดครับเรามาผ่าแล้วมาขูดครับ เตรียมใส่หนึ่งก้อย ขูดเป็นฝอยเป็นฝอยบางๆครับเป็นชิ้นบางๆครับ กำลังขูดมะพร้าวอยู่ครับเพื่อเดียวใส่หนึ่งก้อยครับที่หนึ่งใบเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำตาลผสมแล้วก็เหลือแต่มะพร้าวห้อยหนาลงไปครับ เป็นแต่กินครับครับหนึ่งก้อยใส่มะพร้าวใส่น้ำตาลใส่มะเขือ กำลังขูดอยู่ครับเดี๋ยวใครได้มาห้อยให้เบิ่งครับ กินน้ำกันครับแซ่บๆครับหนึ่งก้อยมื้อนี้ ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองกินเบิ่งเด้อหนึ่งก้อย ใส่มะพร้าวใส่มะเขือ อันนี้ เห็นด้วยนี่ครับกำลังขูดมะพร้าวครับ ขูดเอาชิ้นมะพร้าวครับเป็นฝอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับ เดี๋ยวใส่หนึ่งก้อย ซื้อมะพร้าวมาสองหน่วย ใส่หนึ่งก้อยลงไปครับหลาย เพิ่มปริมาณก้อยขึ้นหลายครับ แซ่บแซ่บที่พังงาครับ อาหารแบบ บ้านบ้านแบบไทยบ้านครับหนึ่งก้อยหากินยากด้วยครับแต่ว่ามีโคกมีปลาต้องเกิดน้ำโคกน้ำปลาครับก้อย เดี๋ยวเบิ่งครับ ส่วนมะพร้าวใส่แนวขูดแบบนี้แหละครับแต่สมัยก่อนก็ใส่กระต่ายขูดแต่มันก็เป็นฝอยว่าเป็นชิ้นแบบนี้ ครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งก้อยใส่มะเงือ จะน้ำตาลใส่มะพร้าวขูดลงไปครับนี่เห็นป่ะครับ โอ้ยหนาลงไปสีสันก็จะกินได้เลยครับ เห็นป่ะครับนี่ แซ่บดีเลยครับเป็นตาแซ่บดีเลยครับแซ่บแซ่บด้วยครับ หนึ่งก้อย ใส่มะเขือครับนี่ตัวหนึ่งก้อยครับขาวๆนี่คือก้อยอันที่เหลืองๆนี่คือคือมะเขือ แล้วก็เอาน้ำตาลคลุกลงไป ขูดมะพร้าวใส่ครับนี่เห็นบ่ครับที่เห็นอยู่ไกลๆนี่ ขาวๆนี่คือมะพร้าวเนี่ยครับนี่ มะพร้าวที่ขูดเมื่อกี้ครับนี่เอาห้อยลงไปแล้วครับ พร้อมที่จะตักใส่ถ้วยใส่จานกินได้แล้วครับหนึ่งก้อยแซ่บๆครับนี่ เห็นบ่ครับ ไทยเป็นไกลๆครับเห็นหลายๆครับนี่หลายๆมุมหลายๆหมองครับ หนึ่งก้อย สุดยอดครับสุดยอดอาหาร อาหารกินแทนเขาก็ได้ครับอิ่มดีครับนี่ครับ นะครับ มากินหนึ่งก้อยน้ำกันเด้อครับผู้ใดบ่ทันเคยกินหนึ่งก้อยมากินหนึ่งก้อยน้ำกันครับ แซ่บๆครับเรียบร้อยแล้วครับว่ามีตักใส่ถ้วยใส่จานได้แล้วครับหนึ่งก้อย
บ้านเฮาเหล่าล้อ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย